เย้ทำธุระเสร็จแล้ววันนี้ไม่ใช่ เย็น
อะไร
เราจะมารับพี่ปั้นกัน ดูว่าวันนี้นะคะ ปั้นตัดขนร้านใหม่ ซึ่งจะเป็นยังไง แล้วเป็นร้านที่แพงกว่าร้านเก่าด้วยนะแต่ว่าวันนี้ร้านเก่าปิดก็เลยต้องแบบ เลือกร้านใหม่ มาดูกันว่าพี่ปั้นจะเป็นยังไง ต้องน่ารักแน่ๆเลยหรือว่าน่าเกลียดไปเลย ก็ไม่รู้ มา ว้ายมาแล้วเห็นไหมคะ หมาน่าเกลียดมากเลย
ฮะ
มาแล้วเย่เย่เย่ ตัดขนแล้วดูสิ เป็นหมาสัตว์ประหลาดเลยค่ะ ไปแล้วสวัสดีครับ นี่คือสมาชิกของบ้านเรา ข้าวปั้นพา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  ข้าวปั้น เอ เค เอ อะไรดี
เค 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 เอ ป้ารอ เฮ้ดีบ้างนะ
พี่ปั้น เอ เค เอ กงกง อ่าเหรอนั่งเองครับน่ารักที่สุดเลย ปั้นเป็นหมาพันธุ์พุดเดิ้ลนะคะ พันธุ์พุดเดิ้ล toy ค่ะ แต่แต่มันอาจจะเป็น toy แบบ
รายการหลวง
toy กัดหลวงก็จะเป็น toy ยักษ์ยักษ์ toy ตัวโต หา
เฮ้ย
อยากวิ่งจะแย่แล้วเดี๋ยวไปวิ่งที่บ้านนะลูก
นะครับ
เอ เค เอ พุดเดิ้ล toy ยักษ์
หูเท่
เป็นพุดเดิ้ล toy เขาบอกว่าตัวจะไม่ใหญ่นะคะ แต่แบบแขนขายาวมากเลยค่ะก็คุย ไม่เอาไม่กระโดดลูกไม่เอากระโดดไม่ได้ รีวิวร้านนี้นะคะเราจะไม่บอกว่าร้านไหนแต่เป็นร้านหนึ่งในเชียงใหม่
แถวไม่เหี่ย
แถวไม่เหี่ย แถวแถวตลาด
ปัดโท
ซึ่งเขาไม่ได้รับตัดขนอย่างเดียว <laughs> ก็ราคาอยู่ที่สงวนเน็ตแล้วสองร้อยห้าสิบบาท ตัดขนไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ก็คือไม่ค่อยหมดนั่นเอง
อืม
ขน ขนจู่ๆก็ยังมีอยู่แล้วก็ขนปากขนปากเหมือนจะไม่หมด แต่ไม่เป็นไรก็คือวันนี้ร้านตัดร้านนั้นของเราร้านประจำนะคะ เป็นร้านคุณป้า ก็อยู่แถวแถวตลาดไม่เหี่ยมเหมือนกัน <laughs> แต่ร้านนี้ดีราคาถูกร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ตัดดีมากเนียบ เนียบสมราคา ไม่ดิ้นลูก เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วใจเย็น
ติดปั๊มนะ
ๆนะป๊าปีตีป้ามาลูก อืม อ่าไม่เอารอก่อนรอก่อนรอนะ ตัดขนแล้ว สบายตัวเพราะมันจะเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะ ก็ต้องพาไปตัดขน ช่วงแรกก็จะดูหน้าเหมือนสัตว์ประหลาดนิดนึง แต่แบบนานๆไปมันจะน่ารัก ด้วยความที่มันเป็นพุดเดิ้ล ก็ขนเยอะ ไปไหนแล้วลูกแล้วก็อาหางมาทิ่มมามีเนี่ย มาคุยกับกล้องอ่ะอะคุยเลย สวัสดีครับ ผมชื่อข้าวปั้นครับ พี่อ้อนเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ <laughs> ใช่ไหม ผมข้าวปั้นครับ พี่อ้อนเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ แล้วลักษณะเด่นของข้าวปั้นนะดูนะชอบทำตาพิมพ์ทำตาพิมพ์ตลอดเวลา
พิมพ์คืออะไร
อย่างเงี้ยทำตาอย่างเงี้ย เงี้ย
แต่เคลิ้ม
ทำทำทำตาเคลิ้ม
พี่ปั้นอาจจะตายตายอ่ะพี่ปั้นอาจจะสายตาสั้นก็ได้แล้วมีแล้ว
เหมือนแบบหลีตาตลอดเวลาอย่างเงี้ย แล้วก็คือทำหน้าเคลิ้ม
หน้าอ้อน
เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้พาหมาไปอาบน้ำมา
ตีปั๊บ
ถือว่า เต็มห้าให้ สองละกันร้านเนี้ย เพราะว่าตัวหอมอยู่ ตัดคะแนนที่หนึ่งแพง สองตัดตัดขนไม่หมด
สาม
สามไม่มีที่จอดรถ แค่นี้แหละ
เหลือเลยเหลือสอง
เดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปรีวิวร้านที่
ตัดประจำ
ที่เราตัดประจำว่ามันแบบดียังไงอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไปก่อนนะ จะเข้าบ้านละ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ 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 ไอ้อ่า อ่าอะไรอะ